นี่คือบัลลังก์แห่งความฝัน มวยปูนเสือครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กว่าจะก้าวมาสู่บัลลังก์ฝันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่แล้วทั้งคู่ก็ฝ่าฟันสู้ศึกจนผ่านด่านเข้ามาสู่รอบสี่คนสุดท้ายได้สำเร็จ และมาเปิดศึกกันต่อในรอบรองชนะเลิศ ไฟสำคัญสู่เส้นทางบัลลังก์ฝัน ไฟที่ สิบสอง ชนะมาร พี เค แสนชัยมวยไทยยิม เปิดศึกดวลหมัดกับยอดเพชรแป๋งกองปราบ
ก็ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าคนอื่นตัวใหญ่ครับชนะมารตัวเล็กกว่าเพื่อนครับได้เปรียบช่วงสูงกว่านะครับ
ใหญ่กว่าผมนิดเดียวไม่ได้ใหญ่เหมือนกับพวกวันมีโชคสู้ได้
มวยเข่าด้วยกันทั้งคู่แหละถามว่าใครจะแข็งแรงกว่ากันและเหลี่ยมดีกว่ากันแค่นั้นเองมวยคู่นี้คือชิงไหวชิงเหลี่ยมกัน
อาวุธมวยไทยมันน่ากลัวศอกเนี่ย
เพราะชนะมารเขาไม่ค่อยสู้เขาเท่าไหร่ ในเราคิดว่าเราในดีเขาแน่นอน
ป้องกันในลูกล็อกคอเขาครับเขาโดนหมัดไม่ได้ครับต้องเดินต่อยครับ
เขาเป็นมวยเน้นตั้งรับครับแต่ยกสี่เขาจะเร่งทำให้ผ่านเขาจะเป็นมวยที่จะมาเร่งทำยกสี่
ต่อยตัวนี้ผมมั่นใจกว่าตัวอื่น
ร่วมให้กำลังใจกับไฟสำคัญของทั้งคู่ได้ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ณ เวทีมวยช่องเจ็ดสี
ก็ต้องชนะครับยังไงก็ต้องชนะให้ได้
แชมป์ครับ
และติดตามความเคลื่อนไหวของนักมวยพร้อมไฮไลท์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ สิบห้า ได้ทางแฟนเพจบัลลังก์ฝันคนพลังเสือ